Welcome to Roblox UNO สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมทีมแล้วก็
ว่า
พูดครั้งที่สองที่พูดมันรู้สึกแบบยังไงดีวะ
เร็วเหอะ
วันนี้อยู่ในเกม Roblox กับในแบบ
ควิกควิก
UNO นะครับ
อูโน
No จี จี วาย จี จอยนี่
สร้างแมปเลย
อะไรง่ายๆเพราะเราอัดไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปคลิปมันเสียตั้งเป็นแนวตั้งลงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยจบเลยโอ้สัตว์
เดี๋ยวจะชนะนะ
นี่ไงเอาโวยไรดีแล้วส้นตีนเลยเอาแบบการ์ดเยอะๆดีว่ามึงเข้ามาไม่ถึงหนึ่งนาทีมึงจบเกมแล้วอ่ะโคตรเหี้ยเลยตาแรกโคตรแย่แปดการ์ดจอโอ้จัดมา
ชอบดิไอ้แค่นี้ไหมแล้วสันซีเนี่ย
โคตรส้นตีนมึงเล่นดิเออเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก่อนผมที่จริงผมจะแค้นแมปผีแมปหนึ่งแต่เออนั่งคิดนั่งคิดแป๊บตอนนั้นอัดคลิปกับไอวาอยู่อัดเสร็จและเพิ่งมาดูอีกทีบอกไอวาไอวาคลิปคลิปมันเป็นแนวตั้งทำไงดีวะทำอะไรไม่ได้ <laughs> เออเออไอวาไม่พูดอะไรหน่อยวะเงียบเหรอฮัลโหล
เหี้ยแหละ
กูขอแบบสักสิบใบได้ไหมสิบใบอ่ะอูโนลงไปรีเวิร์ดกูชนะควายมึงลองแบบหาห้องออนไลน์มีไหมเซิร์ฟนี่มีกี่คนเนี่ยหาห้องแบบออนไลน์อ่ะกูอยากได้แบบสี่คนเล่นอ่ะได้ไหมเออวะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เชียนี่อยากเล่นกับกูแต่พอเล่นแบบนี้แล้วมันแบบไม่มีอะไรจะพูดนะแบบจั่วการ์ดเราคนหัวร้อนไม่มีอะไรเลยสวปการ์ด
ได้บ็อกซี่มาก
ฮะ นี่ไง เจอกูน โอ้โหย เอ้า สลับการ์ดเฉย ช่างกล้า สคริปต์ สคริปต์ จัดไป อูโนเหรอ ยา เป็นไง ยูวิน
ทำไมอยู่ดีมันเปลี่ยนไพ่วะ
ก็มึงตั้งค่าเองไม่ใช่เหรอ สเปกเตอร์ ไม่มีใครอยากเล่นกับพวกเราเลย อืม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  โอ้โหโห ตอนนี้กูจะทำให้มึงหัวร้อนให้ดูไอ้วะ ยอด เยอะจังวะ ให้กี่ใบเนี่ย ได้กี่ใบวะเนี่ย ตึงตึงตึง ไม่มีอะไรจะพูดเลยวะ ไม่พูดอะไรเลยเหรอ คลิปมันจะน่าเบื่อเอานะ ฮัลโหล
ไม่มีอะไรพูด
พูดหน่อยเถอะ เดี๋ยวคลิปน่าเบื่อเอา ขอร้องพูดหน่อย ได้โปรด สกิลแบบวง คุย สัตว์ เยี่ยมมาก รู้สีน้ำเงินเพราะกูไม่มีสีแดงแล้ว โอ้เยี่ยมมาก สีเขียว เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ช่างกล้า เป็นไงวะหัวร้อนปะ โอ้โห challenge เอากลับไป อร่อยเลย challenge <laughs> อย่านะ โถ่เอ้ย เอาเอา เอาอะไรอ่ะ มันคืออะไรวะเมื่อกี้ที่มันเร่งไปแปดตา คืออะไรวะ มันคืออย่าง เอานี่ไปกิน ตีดตีดตีด ช่างกล้า ครัวเบียร์ครับพง เอ๊ะทำไมมันอยู่ๆมันก็โจทย์เพิ่มวะ แปด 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 กูโดนบ้างแล้ว คุย เอาอีกแล้วอันเนี้ย อืมอืม ไม่ให้จบสักทีนะมึงอะ อู้อู้อู้สุดยอดสุดยอด มีโจเยอะจังวะ แปด อยากลองเห็นสีหน้าที่แบบมันขมวดคิ้วอ่ะ อยากรู้จะเป็นยังไง จัดไป ข้ามอีกแล้วข้ามอีกแล้ว โมฟาก <laughs> กูโดนบ้างแหละ เฮ้ย เงียบเลย มันเปิดเงียบงานเลยเงียบเลย คุย โอ้โอ้โอ้จัว จะจบไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะนำมาชนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย คงต้องเอาจริงซะแล้ว อูหนู จบแกม <laughs> ฮัลโหล อยู่ไหม ฮัลโหล โรยว่า ฮัลโหลจบคลิปก่อน ว่าอยู่ในเนี่ยเงียบ ว่า
มันจะชนะอยู่แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เงียบ จบคลิปจบคลิปสิบแปดนาทีแล้ว วันนี้มาแค่ชิวๆสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่องNooB StuDIO สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บอกลาคนดูดิ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ได้กูบอกทุกคลิปเลยวันเนี้ย